พาไปร่วมชมงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะคุณผู้ชมที่เป็นงานมักจะจัดในช่วงตรุษจีนนะคะอยู่ที่วัดห้วยหมูจังหวัดราชบุรีนั่นเองปีนี้นะมาพร้อมกับแนวคิดนะคะต้องปิดทองแผ่นใหญ่ที่ลูกนิมิตยักษ์ร้อยล้านหนึ่งเดียวในโลกด้วยค่ะ มาแล้วโอ้โหหนึ่งเดียวในโลกค่ะกับงานปิดทองฝังลูกนิมิตยักษ์ร้อยล้านที่วัดห้วยหมูนะคะตำบลเจดีย์หักอำเภอเมืองราชบุรีที่จัดเป็นประจำในช่วงเทศกาลตรุษจีนของทุกปีค่ะ ส่วนที่มาของลูกนิมิตลอตเตอรี่ยักษ์ร้อยล้านลูกนี้คุณผู้ชมคะนี่เลยมาหาคำตอบกันคือเป็นการนำลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลนี่แหละค่ะมาติดโดยรอบๆเลยนะคะพร้อมทั้งนำทองแผ่นใหญ่เลยค่ะเท่ากระดาษ A4 มาปิดที่ลูกนิมิตนะคะจำนวน3แผ่นเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยและเพิ่มความสิริมงคลด้วยค่ะ และความพิเศษอยู่ที่สามารถนำลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลค่ะมาหยอดใส่ไว้ในลูกนิมิตยักษ์ได้เพื่อที่ทางศูนย์สาธารณสงฆ์สงเคราะห์เด็กพิเศษวัดห้วยหมูนี่นะคะ จะนำไปประดิษฐ์เป็นพวงหรีดแล้วก็ดอกไม้จันทร์เพื่อที่จะนำรายได้นี้นะคะไปดูแลเด็กพิเศษภายในศูนย์ โดยทางวัดนะคะจะตั้งลูกนิมิตยักษ์เอาไว้ที่บริเวณทางเข้าพระอุโบสถวัดห้วยหมูนี่แหละค่ะเพื่อให้ญาติโยมได้นำลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลมาใส่ในลูกนิมิตยักษ์ลูกนี้นะคะและยังเป็นจุดเซลฟี่ด้วยนะคะถือเป็นการบอกบุญทาง Online ได้ดีอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ นอกจากนี้ทางวัดยังได้นำลูกนิมิตโบราณเก่าแก่มากกว่า105 ปีนะอายุเก่าแก่แล้วจำนวน10 ลูกด้วยกันนะคะออกมาให้ได้ปิดทองนะคะแล้วก็ยังได้เปิดให้ปิดทองหลวงพ่อทันใจที่บริเวณหน้าพระอุโบสถบูชาหลวงปู่ทวดดำพร้อมกับกระซิบหูพ่อช้างหมอบเพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดปี 2566 ค่ะซึ่งปัจจัยที่ได้จากการทำบุญทั้งหมดนะคะทางวัดก็จะนำไปบูรณปฏิสังขรณ์หรือว่านำไปพัฒนาวัดต่อไปโดยงานนี้นะคะคุณผู้ชมก็ไปร่วมบุญกันได้จัดขึ้นถึงวันที่ 29 มกราคมที่จะถึงนี้แล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ